กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมมาในเกม Reel Love ครับผม ก็อยู่ในค่าย pgslot นะฮะ เดี๋ยวมาดูตารางการจ่ายนิดนึงฮะ สัญลักษณ์ scatter ก็คือจะเป็นรูปหัวใจนะฮะ อันนี้คือสัญลักษณ์ Y เนาะ เป็นพ่อหนุ่มรูปหล่อ แพงที่สุดจะเป็นตัวผู้หญิงนะฮะ ทั้ง3สีรองลงมาก็จะเป็นสร้อยคอเป็นของขวัญดอกกุหลาบเนาะ ตามนี้เลยนะฮะ โอเค แล้วก็สัญลักษณ์ scatter จะมาในแถวที่2 3 และ 4 นะฮะ โอเค feature 300 แปลงร่าง คือเป็นแบบสุ่ม อ๋อ เหมือนเกมอะไรนะที่ผมเคยเล่นไปอ่ะ คือมันจะสุ่ม สมมุติว่าถ้ามันเข้ามันจะสุ่มเป็นตัวนี้ ไอตัวผู้หญิงที่เหลือก็จะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกัน โอเค 3 scatter ได้ 10 free spin ค่าตัวคูณสาวๆจะอยู่ที่คูณ1ใช่ไหม แล้วชนะรางวัลก็จะเพิ่มขึ้น1คือตัวคูณค่าเงินเข้าไปเหรอ หากมีสัญลักษณ์ Y อย่างน้อย1ตัวบนเพลาค่อนข้างงง เดี๋ยวไปลองดูกันเลยดีกว่า ไป เริ่มเลย ก็เช่นเดิมนะฮะ อยากจะให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะฮะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม ไป ลุยเหมือนจะจ่ายแพงอยู่นะ เข้าดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาพอบอกเข้าดีแล้วเงียบเลย ว้าวรัวๆเลยเมื่อกี้ scatter 2อัน อุ้ย200 scatter โอ้2อัน scatter สัก3อันหน่อยสิ อุ้ย ทำไม feature ไม่ออกเลยอ่ะ เนี่ยเพิ่ม bet สิมา มาเข้า free spin bet 50มา ไอตอน20ไม่มา ไหนดูซิเป็นยังไง ปับปับอ้าวว้าว อุ๊ยวาย2ตัวอ๋อนี่ไงใช่ใช่ใช่เป็นการคูณเข้าไป เพิ่มเข้าไปฮะ อ้าววายมาอีก นั่นแหละเพิ่มเข้ามาเยอะๆวายมาอีก เอาอันนี้เพิ่มคูณ6ให้ด้วย big win เท่าไหร่เท่าไหร่ 2,000 ไหม โอ้โหไม่ถึง 2,000 mega win เอ้าบวก1 free spin เอ้า2ตัวก็จ่ายเหรอ ดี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 อ่ะ free spin มาอีกอ่ะวายมาอีกวายมาอีกขอวายมาอีกสัก2ตัวนี่ เสียดาย อย่าว่าวดิอย่าว่าวเปิดสุดท้ายโอ้โห ว่าวยันเปิดสุดท้าย อ่ะโอเค ก็ยังได้อยู่ฮะ 2,230 บาท ดีกว่าไม่ได้เนาะ เฮ้ย อ่ะ ก็เป็นการเล่นคร่าวๆนะครับสำหรับเกม Reel Love นะฮะ ของค่าย PG Slot นะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะ ลองเข้ามารับชมดูได้ที่ www.sbobetball168.live นะครับผม หรือท่านใดที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกนะฮะ ก็ลองทักเข้ามาได้ที่ @sbobetball168 หรือ @sbg168 นะครับ ก็ทักเข้ามาได้ทั้ง2ช่องทางเลย ก็หน้าเว็บไซต์จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเค ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ไว้จะมารีวิวเกมใหม่ๆเรื่อยๆนะ ยังไงคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ